สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่องเฮงแสง channel มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคล ของทาง ภาคเหนือจังหวัด ลำพูนนะครับ วัดบ้านปาง ครูบาศรีวิชัยอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อร้อยองค์องค์เล็กๆถือว่าสวยงามอีกครับถือว่าก็ได้มาจากพี่ คนที่ทำงานด้วยกันถึงว่าก็ขอเพิ่น ขอท่านท่านเป็นคน ภาคเหนือครับ ถือว่าเป็นองค์เก่าเก่านี่เก่าเก่าแล้วครับนี่ครับ ท่านได้มาถ้า นำพอท่านนะครับตอนนี้น้อยท่านก็เก็บมา คน ทางเหนือท่านได้ ผมก็เลยขอท่านท่านก็เลยได้ให้มานี่ก็เป็นรูปหล่อร้อยองค์เล็กๆของครูบาศรีวิชัยนะครับ วัดบ้านปาง บิดถึงจังไดก็ขออภัยหลายๆครับ นี่ผู้ที่ท่านสร้าง วัดดอยอินทนนท์ สร้างทางขึ้นได้ยังไดกัน ก็จำข้อมูล ผิดก็บอกกันได้ครับนี่ครับเป็นเกจิอาจารย์ ที่ว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ว่าเป็น ไอ้ วิชาล้านนาขนานแท้ ประเพณี จึงว่าเป็น อันดับหนึ่งของทางภาคเหนือแหละครับนี่ครับ สุดยอดสวยงาม องค์เล็กๆแต่ พระพุทธคุณบ่ต้องห่วงหรอกครับนี่เป็น รอยแบบลึกๆคือว่าเบิ่งสวยงามมาก ครับ เป็น ลายเส้นที่สวยงามมาก มองมาที่สวย ไปใกล้ๆเบิ่ง สวยงาม ใต้ฐานก็ดี ตะไบเหลี่ยมงามเลยนะครับ นี่สวยงามสวยงามมากๆ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอ ฝากติดตามกันไปเรื่อยว่า อี พี หน้าผมจะมี พาทางใด อี พี อี พี ต่อไปว่าจะมีพาทางใดของ จังหวัดใดภาคใดมาให้เบิ่งกันก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามเข้ามารับชม ทักทายกันได้ครับ ในช่องก็ทักทายบอกกันได้แล้วผมก็สิไปติดตามเพราะว่าผมก็ ติดตามปันทุกๆช่องนะครับที่เขามาติดตามผมผมก็ติดตามไปให้เพื่อเป็นกำลังใจกัน ได้ผ่าน กันไปให้ทุกคนสู้ๆต่อไปครับจาก โควิด ให้ ทุกคนในประเทศไทย เพราะว่าที่ ประเทศใดกันล่ะครับขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกๆท่านวันนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับผม